เจ๊กบลำพูเคยรวยสิบล้านก่อนมาเป็นแม่ค้าคนดัง กินมรดกอดีตสามีคนดัง เจ๊กบลำพูเคยรวยสิบล้านก่อนมาเป็นแม่ค้าขายข้าว ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ ว่าตอนนี้เจ๊กบลำพูขึ้นแท่นดาวติ๊กต็อกเลื่อนกี่ทีก็เจอชาวโซเชียลที่ได้ไปเจอเธอถ่ายลงมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก สวยๆ และบทบาทแม่ค้าด่าผัวที่ใครๆก็รู้จัก ล่าสุดเจ๊กบได้ออกรายการแฉเทปประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก ซึ่งเจ๊กบได้เล่าถึงอดีตเคยร่ำรวยมีเงิน สิบ ล้าน จนบอกว่าตนนั้นใช้ลืมตัวจนเงินหมด โดยบอกว่าเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีมีลูกหนึ่งคนได้ทรัพย์สินมรดกจากสามีที่โดนยิงเสียชีวิต ไม่ใช่เจ้าของสนามมวยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงกว้างขวางในบางลำพู ตนเป็นคนยากจน ครอบครัวยากจน พอมีขึ้นมา ไม่เคยมีเงินล้าน พอมีเงินล้านขึ้นมาเหมือนวัวลืมตัว ลืมทุกอย่างเลย ลืมว่าตนนั้นจน ช่วงนั้นปาร์ตี้ ดื่มกินเที่ยว มีแต่คนเข้ามาหา เที่ยวทุกคืน พนัน แต่ตอนนี้การพนันหยุดทุกอย่างเลย มีเงินสิบล้านสุดท้ายเหลือหลักแสนก็คิดแล้ว เก็บตัวอยู่คนเดียว โชคดี ได้พื้นฐาน แม่สอนอย่าขโมย ดูแลพี่น้อง แม่สอนให้ลูกเป็นคนดี ตอนนั้นใครมาขอความช่วยเหลือกดเงินให้เป็นดาวกระจายเลย ช่วยโดยไม่มีข้อกังขา